มาพบคุณหมอที่ romrawin clinic นะคะ สาขาเมกะบางนา เดี๋ยวเข้าไปคุยกับคุณหมอเลยดีกว่า ปรึกษาปัญหาต่างๆของจ๋าเนี่ย มันจะหนักหรือมันจะน้อยหรือมันจะยังไง จะต้องชุบชีวิตใหม่หรือเปล่านะคะ คุณหมอ คุณหมออยู่ไหนคะ สวัสดีค่ะ มีปัญหารู้สึกมีปัญหาได้ยังไงไม่รู้ อายุก็ไม่ได้เยอะมาก
อ่า
แต่รู้สึกหน้าข้างนึงมันเหนื่อยๆล้าๆแต่อีกข้างนึงก็ปกติอะไรเงี้ยเหมือนมีสองคนในร่างเดียว
ค่ะ
จริงก็แอบกลัวเหมือนกันว่ามันจะเข็มหรือจะอะไรไหมไม่รู้
อ่า เอออาจจะต้องมีนิดหน่อยหรือเปล่าเดี๋ยวต้อ้งไปประเมินหน้ากันอีกทีนะคะทุกคน
โอ โอเคค่ะ ไปค่ะ
พี่หมอพาสวย คราวนี้ปัญหาของเราอะด้านนี้จะมีปัญหาหลักคือใต้ตาเป็นหลัก แต่ฝั่งเนี้ยที่หมอมองเห็นหลาย ๆ อย่างเลยคือ มีทั้งใต้ตา มีทั้งร่องตรงบริเวณหน้าแก้มตรงนี้นะคะแล้วก็มีร่องแก้มที่ชัด รวมถึงแน่นอนพอตรงนี้มันเป็นร่อง ตรงนี้สิคะคือปัญหาที่กังวล
อืม
มันดูห้อยมันดูตก ซึ่งถามว่าแก้ได้ไหมแก้ไม่ยากเลย โดยหลักการของวิธีการรักษาเนี่ยนะคะ มันก็จะไปเข้าได้กับตัวโปรแกรมตอนนี้ของเราก็คือ liftingselect นะคะ ของที่ romrawin clinic นี่เอง เริ่มจาก Frame Selection โดยการที่แบบ 1 เราแก้โครงหน้าให้มันเท่ากันก่อนซ้ายขวา
อืม ค่ะ
นะคะ แก้เสร็จปุ๊บ เรามาดูมิติของหน้าด้วยลักษณะของ Light and Shadow Me คือ step ที่ 2
ค่ะ
เราจะมองว่าเวลาแสงและเงาตกกระทบเนี่ย
อ่า
ตรงไหนควรจะสว่าง ตรงไหนควรจะมืด เช่นบางทีหน้าแก้มตรงนี้เป็นตำแหน่งที่ถ้าเราแต่งหน้าเราจะรู้เนอะว่าเราอยากจะไฮไลท์ให้หน้าแก้มมันดูชัดๆอะไรอย่างนี้
อ่า ด้านนี้เปลืองแป้งอะไรอย่างนี้อ่า
แล้วก็ตรงนี้ที่บอกอยากให้มันทึบๆให้หน้าเล็กๆ มันก็จะ shadow ดำๆเยอะๆหน่อย
อ่า
นั่นคือหลักการของ step ที่ 2 ค่ะ
ค่ะ
และ step สุดท้ายอันนี้จะเข้ากับที่น้องจ๋าแบบกังวลเลย เพราะว่าเป็นเรื่องของริ้วรอย รอยดำรอยคล้ำรอบตานะคะ รอบปากอะไรพวกเนี้ย ซึ่งอันนี้ชัดเลยคือใต้ตา ใต้ตาก็สามารถแก้ไขด้วยการทำ conceal selection นั่นเองค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มนะ เราก็จะลิฟต์ข้างแก้มก่อนนะคะ น้องจ๋าก็วิธีการคือหายใจลึกๆนะ ไม่ต้องเกร็งนะ ประมาณนี้ค่ะ หายใจลึกๆ
อ๋อ
คือสิ่งที่ทำให้หน้าเราไม่เท่ากันนะมันคือแนวโหนกแก้มที่ไม่เท่ากัน โหนกแก้มคือตัวโครงกระดูกนะคะ
อ๋อ
สิ่งที่หมอวางลงไปเนี่ยจะไปช่วย support เขาเรียกว่าทดแทนกระดูกที่ไม่เท่ากัน
อืม อันนี้ขั้นตอนที่หนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ เดี๋ยวเราก็ต้องมีการเก็บบริเวณหน้าแก้มปกติเราจะทำเป็น step 2อันนี้คือทำร่วมกันไปเลยเพราะว่าปัญหาไม่ได้เยอะ
อ๋อ
แล้วเดี๋ยว step สุดท้ายหมอจะเก็บใต้ตา เดี๋ยวเก็บใต้ตาเลย อันนี้คือเน้นธรรมชาติหมดเลย อันนี้จริงๆเราเช็คก่อนก็ได้ว่าถ้าหน้าดูแต่ข้างนี้ดูดีกว่าข้างนู้นแล้วอะเนี่ยตรงนี้ไม่ตกแล้วนะ เห็นก้อนนี้ไหมหายไปเลย ก้อนนี้ถูกยกขึ้นไปข้างบน พี่หมอพาสวย